สวัสดีครับ บ้านหมูบางปลานะครับ เรามาแกะกล่องลูกค้าส่งพระมาให้เลี่ยมนะครับผม ด้านในก็จะเป็นกล่องพลาสติก ห่ออีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี bubble หุ้มอีกรอบหนึ่งนะครับผม เรามาแกะดูด้านในกันครับผม มาลุ้นเลยครับผม มาลุ้นกัน ก็จะมีชุดพระ ทั้งหมด ตอนนี้ก็จะเป็นพระเหรียญนะครับ เป็นงานเลี่ยมใสนะครับผม ทั้งหมด ยี่สิบแปด องค์ครับ ผมก็จะแยกใส่พานไว้ก่อนนะครับ มาดูกันครับผม เรามาลุ้นกันครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ เป็นมีทั้งผ้าเหรียญและครับผ้าผงนะครับผม มันจะมีงานเลี่ยมใสแล้วก็งานตลับขอบข้าง สามร้อยหกสิบ องศา เป็นงานฝังเพชรนะครับ หก องค์นะครับผม ก็ ยี่สิบแปด องค์ก็เป็นงานเลี่ยมใสครับ มาลุ้นกันครับผม ลูกค้าแพ็คมาอย่างดีครับ ตอนนี้เป็นงานผงผ้าผงนะครับผม เดี๋ยวเรียงไว้แยกกันไว้นะครับผม เรามาดูกันว่าจะมีทั้งหมดกี่องค์แล้วมีผ้าอะไรบ้างนะครับ ทั้งหมดก็จะมี ยี่สิบแปด องค์เป็นเลี่ยมใสแล้วก็ หก องค์เป็น งานฝังเพชรตลับ สามร้อยหกสิบ องศาครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดี